คลิปในวันนี้ผมจะมาสอนผ่านด่านกับตัวละครที่ยังหาได้กับด่านด่านใหม่ใน Legend Stage แพทล่าสุดของ Anime Vanguard ครับ ถ้าใครอยากจะดูว่าใช้ตัวอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันครับ
Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz Shop ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover เอ วี Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz Shop ครับ อยาก AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวละครฮิวใจของเราเนี่ย ต้องหาของ Evo เนาะซึ่งของ Evo เนี่ยหาได้จาก Legend Stage ทั้ง สาม ด่านใหม่นะครับ แล้วรวมถึงตัวลับตัวล่าสุดด้วยอย่างเอลเฟลนะ ก็ต้องหาจาก Act ที่ สาม นั่นเองครับ ส่วน Act ที่ สองเนี่ยจะเป็นของ Evo ของ Dizzy กับโซแบทกายก็คือพระเอกของเรานั่นเอง แล้วก็ Act ที่หนึ่งเนี่ยจะเอาไว้หาเท็ดดี้แบร์ที่เอาไว้ Evo น้องบริเกตกับอีกตัวหนึ่งนะครับเกียร์สบอยนะครับผมที่มันเป็นตัวละครที่ใช้ธงเนาะอืมซึ่งเราจะต้องลงให้ผ่านทั้ง สาม ด่านนี้ ซึ่งวิธีที่ผมจะมาสอนในวันนี้ก็คือผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับตัวละครที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็ตามหน้าปกเลยที่ทุกคนตามเข้ามานะครับ ก็คือโกฮังนั่นเอง พี่ชายกลับมาแล้วนะครับสำหรับ Ultimate โกฮังนั่นเองนะครับ ผมใช้ตัวละครตัวนี้ผ่านด่านนี้ โดยการที่ซัดหน้าบอส Act สาม ได้แบบชิลๆเลยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ Ascension สาม นะ ก็คือใช้เป็น Dead Eye นั่นเอง จริงๆ เพื่อนๆ สามารถใช้ตัวละครตัวอื่นๆได้นะ แต่เพื่อนๆต้องรู้จักตัวละคร unit ใน ไอ ดี ของเพื่อนๆก่อน แล้ววันนี้ที่ผมใช้โกฮังเนี่ย เพราะโกฮังมันยังหาได้จากในตู้ แล้วก็ Evo ได้ แล้วก็สามารถที่จะลง Legend Stage หาได้นะครับ ก็คือมัน Evo ง่ายอ่ะ มันไม่ได้ทำอะไรได้ยาก แล้วมีความสามารถที่แจ่มมากๆ ก็คือ Justice Alive นะครับ ก็คือไม่ต้องฟาร์ม ไม่ต้องใช้เงินใดๆทั้งสิ้น แค่วางตัวละครหนึ่งตัวลงไป โกฮังก็สามารถที่จะ launch ลงมาได้ทันที นะครับ แล้วตัวละครอีกตัวหนึ่งก็ยังหาได้อยู่ และเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆณปัจจุบันและเป็น meta ที่เก่งสุดๆครับ อย่างคาตาคุรินั่นเอง จริงๆ ตัวละครที่เราจะใช้ในวันนี้ใช้กันแค่ สาม ตัวเท่านั้น ก็คือ หนึ่ง ตัวละครตัดเลือด เป็นโจโซ หรือเป็นตัวละคร Legendary ที่เป็นน้องฉลามก็ได้เหมือนกัน ตัวไหนใช่ไหมนี่ตัวนี้ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เราแค่จะเอามาตัดเลือดมอน นะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราจะเล่นสลับกัน สอง Modify Modify แรกก็คือจะเลือกมาเป็นแชมเปี้ยนก็คือฆ่าบอสเยอะๆ กับอีก Modify หนึ่งก็คือเป็น Modify Immune นะครับ Immune ก็คือตอนนี้ Immunity เนี่ยเกมมันยังมีบั๊กอยู่ ถ้าใครอยากจะหาของ Evo ในช่วงที่เขายังไม่แก้เนี่ยก็รีบทำนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปลองลงกัน ก็ตัวละครที่ต้องมีก็คือตัวละคร ดี พี เอส เก่งๆ ใน ไอ ดี หนึ่งตัว แต่ถ้าไม่มีก็ลองใช้โกฮังก่อนก็ได้ ถ้าทุกคนปั้นโกฮังมาเหมือนผมแล้วนะครับ แต่ถ้า คิดว่าตัวอื่นเก่งกว่า อย่างเช่นอ่ะมีซงจินวูแวนการ์ด มีตัวละครอื่นๆที่ทุกคนคิดว่าเออมั่นใจเก่งกว่า หรือดันเต้ คือจริงๆผมไม่อยากจะแนะนำดันเต้ เพราะว่าดันเต้มันเป็นพาสที่หมดไปแล้ว ก็เลยพยายามจะสรรหาตัวละครที่มันเก่งใช้ได้ จริงๆเลมแรมเนี่ยก็ลองได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่แบบคิดว่าอ่าปั้นมาแล้วมี trait เก่งๆอะไรเงี้ยลองเอาไปเล่นได้เหมือนกันนะครับ คืออันนี้ด้วยความที่ว่าแนะนำ trick นี้ทีมแบบนี้เนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้มี Monarch เยอะ บางคนอาจจะมี Monarch ตัวเดียว แล้ว Monarch ตัวนั้นอาจจะไม่ได้เก่งก็ได้ เหมือนผม ไอ ดี ของผมเนี่ยมี Monarch อย่างซากุระ ซึ่งซากุระเนี่ยก็ไม่ได้สามารถที่จะฆ่าบอสได้ไวมากมายอะไรขนาดนั้น มันก็เลยเป็น choice ที่ผมต้องจัดทีมใหม่มาลง โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชวนคุยกันระหว่างแมตช์แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงให้ดูนะครับสำหรับ act ที่ สาม นั่นเองนะครับผม อืม ไป let's go คือถ้าเพื่อนๆลง Act สาม ผ่านเนี่ย Act หนึ่ง Act สองเนี่ยผ่านอยู่แล้ว แล้วพอดีว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมีคอมเมนต์บอกว่ามันมี quest ที่จะต้องลง Act สี่ หรือฆ่าบอสตัวนั้นเนี่ยถึง สิบ ครั้ง ผมแค่คิดว่าตอนนี้เนี่ยถ้าให้เข้าใจนะ คือมัน bug แทบจะทุก quest แหละครับสำหรับการทำไบเคนนะ กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วผมว่าเล่น Act สาม เนี่ยมันคือบอสตัวเดียวกันอะทุกคน มันชื่อ The Chaos อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ซึ่งมันสามารถที่จะฆ่าบอส Act สาม ได้ นะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ย เราจำเป็นที่จะต้องไปฆ่า บอส Act สี่ สิบ ครั้งหรือเปล่า ผมว่าคงจะไม่ใช่อย่างนั้น ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็โอ้โห มันก็คงจะยากมากๆครับ กับการที่ต้องลง Act สี่ มากถึง สิบ ครั้งเพื่อเพื่อได้รับตัวละครอย่างไบเคนมาก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เรากลับมาเรื่องของการเลือก Modify อันแรก Debuff อันแรกก่อน จริงๆ เพื่อนๆ สามารถเลือกอันนี้ได้นะ เห็นด้านขวาไหม Immunity ตอนนี้คือผมเลือกไปแล้วอะคาตาคุริอะมันเหมือนมันมีบั๊กอยู่นะครับ ซึ่งไม่รู้เขาจะแก้เมื่อไหร่นะ คือคาตาคุริสามารถที่จะ slow ทั้งบอสทั้งมอนได้ตามปกติเลย แล้วก็สามารถ freeze สามารถอะไรได้เลย คือเหมือนตัวไอ้ Modify Immunity เนี่ยมันกำลังบั๊กอยู่ เดี๋ยวเรามา restart match กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม อืม อ่ะถ้าได้ Immunity ก็เล่น Immunity แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นแชมเปี้ยนให้ดูนะครับแชมเปี้ยนนี้ก็คือเป็นอีกตัวที่เล่นง่ายเราจะเล่นกันแค่สองอันเท่านั้น นะ เนี่ยสามอันนี้เราจะไม่เล่นเลย Twice Exploding Revitalize หรือว่าจะเป็น Wave เราก็จะไม่เล่นเหมือนกันนะครับอ่านี่ผมจะเล่นเป็นแชมเปี้ยนนะครับผมเพราะ Revitalize เนี่ยมันไม่ใช่การ regen นะมันเป็นการแบบ heal รอบข้างผมไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับแล้วก็ Quake เนี่ยก็ไม่แนะนำให้เล่นแนะนำเป็นแชมเปี้ยน กับ Immunity ตอนนี้นะครับแต่ถ้าให้แนะนำตอนนี้ที่มันยังมีบั๊กอยู่ก็แนะนำเป็น Immunity ให้เล่น Immunity ดีกว่านะครับผมผมจะวางตัวตังให้ครบเลยสำหรับการเล่นทีมทีมนี้นะครับก็คือจะวางตัวตังไปให้ครบเลยแล้ววิธีการเล่นของผมเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับว่ามอนจะออกมาทางไหนยังไงก็กันได้ผ่านอยู่แล้วแน่นอนครับแต่คือช่วงแรกเนี่ยมันจะมีแตกต่างกันนิดนึงก็คือสมมุติว่าคุณจะต้องเหลือคาตาคุริไว้นะก็คือผมจะวางคาตาคุริยังไงตัวแรกอ่ะก็จะประมาณนี้เท่านั้นเพราะว่ามันมี passive ถ้าเอาโกฮังมานะคือทีมนี้เนี่ยมันมี passive ของโกฮังอยู่ก็คือวางปุ๊บแล้วโกฮังมันจะวางตามเลยแล้วเดี๋ยวคาตาคุริมันจะทำงานของมันเองนะครับแต่ถ้าเนี่ยเห็นปะผมจะวางปุ๊บแล้วโกฮังมันจะลงมาเลยนะครับซึ่งผมอยากให้โกฮังมันอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวคาตาคุริเนี่ยมันจะต่อยทำงานของมันเองแต่ผมจะวางแค่สองตัวเท่านั้นเพราะว่าเราเอาไว้ป้องกันกรณีอะไรรู้ไหมกรณีของการที่ถ้ามอนมันเปิดมาอีกทิศทางหนึ่งเนี่ยเราเหลือคาตาคุริอีกตัวหนึ่งไว้ฆ่ามอนตรงนี้ได้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผมจะวางไปก่อนเลยสองตัวนะครับมันช่วยเคลียร์ได้หลังจากนั้นก็จะเป็นการอัพตังยาวๆเลยโดยที่ต้องไม่ซีเรียสอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเราเล่นแบบที่บอกเลยนะครับถ้าเราเล่นแบบแชมเปี้ยนเนี่ยมันจะมีบอสเกิดขึ้นมาอยู่ตลอดอย่างดอร์แมนหรืออะไรอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกไปว่าต้องเอาตัวตัดเลือดมานะถ้าไม่เอามาเนี่ยจะเล่นยากน่าดูเลยครับคือคุณจำเป็นต้องมีจริงๆนะคาตาคุริเนี่ยอาจจะปั้นไม่โหดมากอะไรอย่างของผม Z บวก Z แล้วก็ Z บวกนะครับเพราะความมันเก่งสุดๆเลยอ่ะ ผมเลยแนะนำให้หาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วนะครับ มันจะผ่านด่านพวกนี้ได้ง่ายขึ้นก็เดี๋ยวเราค่อยวางนี่ครับตัวตัดเลือดตอนที่ใกล้ๆกับคาตาคุริบอสเดินเข้าใกล้คาตาคุริแล้วเราค่อยวางตัดเลือดแต่ผมจะเหลือคาตาคุริไว้ตัวหนึ่งนะอย่างที่ผมบอกไปเลยเพราะว่าผมเอาเหลือไว้ทำไมเผื่อมันเปิดประตูด้านขวามาเราจะได้กันทันนะตัวมันแทบจะไม่ต้องอัพเลยครับมันสามารถกันมอนได้เรื่อยๆเลยโดยที่แบบคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปอัพมันหรือไปทำให้มันเก่งขึ้นเลยได้ด้วยซ้ำครับมาแล้วครับสำหรับบอสผมก็วางตัวตัดเลือดไปเลย เดี๋ยวเขาเคลียร์ชุดนี้เสร็จเขาก็จะเริ่มต่อยบอสแล้ว คาตาคุริเดี๋ยวคุณลองดูคาตาคุริต่อยบอสแล้ว เลยแล้วกันนะครับว่ามันแบบต่อยตายไหมต่อยบอสแชมเปี้ยนธรรมดาธรรมดาโดยที่ไม่ต้องอัพตายไหมอะไรอย่างนี้ อ่าเนี่ยทุกคนดูดอแมนเนี่ยมันจะ ไอ้นี่นะทุกคนคือมันจะ regen นะครับ อืมตัวมันจะ regen นะ อ่ะหลังจากนั้นพออัพทุกอย่างตันหมดแล้วเนี่ยผมจะเริ่มวางโกฮังแล้ววันจะวางเป็น pattern อย่างนี้เลยเพราะโกฮังมันวางได้ถึงสี่ตัวครับ ผมจะวางเลยแล้วก็อัพตัวหน้าสุด อืมค่อยๆอัพไปครับ ซึ่งผมจะอัพให้โกฮังของผมเนี่ยไปถึงอัปเกรดแปดทุกตัวเลย เห็นไหมดอแมนมาอีกแล้ว ถ้าเลือกแชมเปี้ยนเนี่ยบอสมันจะเกิดขึ้นรัวๆรัวๆรัวๆแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวจบด่านเนี่ยผมเอาให้ดูด้วยนะว่าเกมมันยังบั๊กอยู่จริงๆสำหรับใครที่บอกอุ้ยต้องเล่นด่านที่สี่ถึงสิบครั้งผมว่าทุกคนอาจจะเข้าใจผิดนะในมุมมองของผมอะแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่ามันถูกต้องหรือเปล่าแต่ผมว่ามันคงจะไม่เป็นการเล่นด่านสี่ซ้ำกันสิบรอบหรอกจริงๆนะคือฆ่าบอสซ้ำกันสิบรอบผมว่าไม่น่าจะใช่นะสำหรับผมนี่ไงที่ผมบอกมาแล้วครับนี่ คาตาคุริที่เหลือไว้ได้ใช้งานจนได้ครับ แล้วก็กลับมาอัพโกฮังต่อเลยผมจะอัพโกฮังให้ถึงนี่ขั้นนี้เลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าโกฮังของคุณเป็นโกฮังบริสเนี่ยไหวอยู่นะ เออมาสแมนเนี่ยไม่มั่นใจ แต่สำหรับผมของผมเดดไอก็คือเป็น trait ที่โหดที่สุดสำหรับโกฮังแล้วผมก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าใน ไอ ดี ของเพื่อนๆเนี่ยโกฮังของทุกคนจะเก่งเท่ากับผมไหมซึ่งสามารถลองได้นะสามารถไปลองเล่นได้แต่ผมว่าเพื่อนๆคงมีตัวเก่งกว่าใน ไอ ดี ผมแล้วล่ะเนี่ยคาตาคุริของผมก็ต่อยต่อยต่อยไปแต่ผมไม่ซีเรียสอะไรนะเพราะว่าการไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนี้โกฮังผมก็คือ จัดเต็มระดับหนึ่งแล้วอะแล้วเห็นปะวิธีนี้คือไม่จำเป็นต้องหาหรือว่าไม่ต้องซีเรียสเรื่องของการกันครับยังไงมอนมาถึงแพทที่ที่โกฮังยืนอยู่เนี่ยก็ฆ่าได้หมดบอสเรื่อง หนึ่ง เอ็ม เนี่ยสบายมากโกฮังต่อยตายหมดอัพตันไม่ตันไม่รู้ครับแต่เดี๋ยวรอลองดูกันว่าจะผ่านไหม นี่คาตาคุริก็ยังต่อยอยู่นะปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังตรงนู้นเขาก็ต่อยของเขาไปปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง อ่าเนี่ยลดไปแล้ว อ่าเหลือเก้าแสนแล้วครับค่อยๆลดมาเรื่อยๆค่อยๆลดมาเรื่อยๆนี่คือคีย์หลักของเราเลยนะคาตาคุริแบบไม่ต้องอัพใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เรียบร้อย อันนั้นก็รอจบด่านครับฆ่ามอนเคลียร์มอนให้หมดก็จบด่านเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ act ที่สาม act ที่สอง act ที่หนึ่งก็เล่นแบบนี้ได้เลยสบายๆผ่านแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่า map นี้คือผมเนี่ยเล่นแล้วกินสเปคสุดๆอ่ะผมไม่รู้ว่าน้องๆเล่นแล้วกินสเปคเหมือนกันหรือเปล่านะเรียบร้อยครับผ่านไปที่เรียบร้อยแต่ถ้าทุกคนได้เอลเฟลมันก็จะขึ้น Portal Open ตรงนี้นะอืมแต่ผมไม่ได้นะครับตานี้อ่ะเดี๋ยวผมพาออกไปดูนะครับสำหรับคนที่สงสัยเรื่อง quest bug นะว่ามัน bug จริงหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ผมฆ่าดอแมนไปแล้วแล้วผมฆ่าตัวอีกตัวหนึ่งไปแล้ว แปลว่าอย่างน้อยคือถ้าตัวละครไอไอนั่นอ่ะมันก็จะมันก็จะไม่ขึ้นถูกป่ะอ่ะตัวไม่ขึ้นแต่ว่าดอแมนมันต้องขึ้นถูกไหม เนี่ยครับศูนย์ทับศูนย์เหมือนเดิมศูนย์ทับหนึ่งเหมือนเดิมผมฆ่าไปแล้วนะ Doorman D O O R M A N ในบรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบรรทัดที่ห้าเห็นไหมไม่ขึ้นแล้วบอสที่มันขึ้นชื่อว่า Greedful Disorder เนี่ยตัวด่านสี่เนี่ยมันไม่ได้ชื่อ Greedful Disorder ซะด้วยซ้ำนะ เออ ไอ้ Gleeful Disorder เนี่ย มันเป็นบอสของด่านสามได้ด้วยซ้ำนะครับ อืม ผมก็เลยบอกว่าต้องรอแก้บั๊กก่อน แค่นั้นเองครับสำหรับการทำ Secret ไอ้ไบเคนนะครับ ตัวซามูไรตัวใหม่ คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ ผมว่าเพื่อนๆอาจจะได้รายละเอียดที่น่าสนใจไป แล้วก็ใครมีข้อมูลอะไรก็สามารถที่มาแชร์ได้ หรือผมพูดอะไรผิด หรือพูดอะไรไม่จริง หรือว่ามันไม่ถูกต้องออกไปเนี่ย ก็ขอประทานอภัยในณที่นี้ด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย